สวัสดีครับพี่น้องนะครับ อยู่ในช่องของที่ปนคนอีสานครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตกเลยพี่น้องเด้อตั้งแต่4-5 ทุ่มหมดแล้วครับ มาถึงตอนนี้ก็ยังลิ่นๆยังไปปล่อยอยู่ครับลิ่นๆไปปล่อยครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งมื้อนี้ครับว่าปลาสิขึ้นบ่พี่น้องครับเพราะว่าหม่องนี้เคยบื้นนะครับ แต่งั้นผมมาเบิ่งบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะเบิ่งครับ พอฝนตก โดนเติบครับ ว่าสิออกบ่ครับปลาว่าสิบื้นขึ้นบ่ อู้พี่น้อง อู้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  อู้ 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 อู้แสดงว่าออกหลายเด้นี่พี่น้อง ว่ามีสระข้างในบ่ได้สูบสระหนึ่งครับ เป็นสระของลุงนะครับพูดพูดพูดพี่น้อง พูดเห็นแต่ห้อยครับ ว่าผมมาจอบวัง ฝนมาวังหันนี่ ออกหลายเลยนะครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่เอาไปแย่งกันเลยครับ บื้นออกมาได้อยู่นะครับ เอาไปแย่งกันไว้อยู่ครับพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิออก มาอีกบ่ พูดครับสระข้างในครับบ่ได้สูบเด้อพี่น้องพูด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  เพราะว่าปลาน้ำมันขึ้นเพิ่นสิแล่นขึ้นมาพี่นะพี่น้องนะ เพิ่นสิแล่นขึ้นบื้นขึ้นมาพี่ครับบื้นขึ้นเทิงออกไปให้หน้าพี่แล้วครับ แต่บ่แน่เด้พี่น้องมื้อแลงอาจสิออกก็ได้ครับ เนี่ยเพราะว่าน้ำ ในไร่ก็มีนะครับ เริ่มมีมาแน่ อาจสิออกไปได้ครับอีกสาหนึ่งก็อยู่หั่นครับ เพราะว่าน้ำเริ่มดันออกมาแล้วปลาก็สิบื้นขึ้นบนครับพี่น้อง บื้นออกไฮ่นาแล้วก็มาข้างพี่นำ บื้นออกไปข้าง ครับพี่น้องเดี๋ยวเอาลอบใหญ่ไปดักเลยครับ เบิ่งว่า สิถูกบ่เพราะว่ามันเคยขึ้นนะพี่น้องนะ เดี๋ยวผม พาเอาลอบใหญ่ไปดักเลยครับ เอาแต่แบกลอบซื่อก็เมื่อยนำ <laughs> โอ้ยลอบพี่น้อง
วันนี้จะไปใส่ลอบใหญ่
วันนี้เดี๋ยวสิพาไปดักลอบใหญ่เด้อพี่น้องนะเนาะ ปลาบื้นครับฝนตก มาวังคืนนี้ตกตั้งแต่ 4-5 ทุ่มครับเพิ่งมาเช้าวังบ่ายนี่ครับเดี๋ยวมื้อนี้สิไปใส่ดักไว้ครับ เป็นลอบขนาดใหญ่เลยเด้อพี่น้อง อู้มีลอบน้อยอยู่ข้างในครับบ่ทันได้เอาออกนะเป็นลอบใหญ่เดี๋ยวไปดักปลาครับ มันต้องอยู่ท่า
คือสิว่า มันบื้นไปของโขกออก ที่หา ใช้ก้างเลยหรอวะ
กลางเลยเนาะ
ตกอยู่ซ้ำนะ จะเอาไปของยางดอมทั้งขางมา เอาลงก่อนพักใช้พังเลย เอาวางเถอะพักเถอะ
ได้แค่นี้นะ หาแต่ไม้มาเสียบนี่เนาะ
เนี่ยไม่เสียหายจะห้องมา
นี่ปะ
ไม่ ยกขึ้นสิ เอาท่านเสียขึ้นสิ นี่เราขึ้นใช้เราพังเลย เฮ็ดที่เป็นหนึ่งสิ ตัวละโลตัวละ
สิใส่ใหญ่ได้เนาะพอบริสุทธิ์
ไม่ได้สูง
ปลาเก่า
ครับ ตรง คืนมันกับ ที่จะลุกขึ้นแล้ว
ตกมาอย่างนี้นะลิ้นมาแรงเรื่องเลย
กันลิ้นคือมันขึ้นนี่ แม่นเบิดเลย ออกเบิด คนจะหนักให้หน้าหลายดี ดิ้นย้อนไปถึงหน้าต้นแกน ดีวะ ตัวใดวะ ตกในร่างนี่
นี่ได้ปะเอานี่ปะ
เอาไปเลยตัวนั้น
โอ้โหได้หลายเติบ
ปลาคือตัวปูอะใช่ คุณละ ผูไว้ มันจังบ่กิ่งลงมา พูดคุณว่าสงอนคือบ่กิ่งลงมาคุณว่าเพื่อ บอกกันว่ามันสิบ่กิ่งลงมาว่า
เอาครับพี่น้องครับรอบใหญ่ของเฮานะครับ นี่ทำการตั้งเรียบร้อยครับ
พรุ่งนี้มาดู
มื้อเดี๋ยวมารอลุ้นครับว่า ปลาสิเข้าหลายปานใดครับ พอรอบหนึ่งฝนมาแรกๆก็คือว่า ปลานั้นบื้นออกไปได้นะครับเพราะว่าฝนมาแรกๆช่วงนี้ครับผมบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ แต่คลิปนี้ผมมาถ่ายเบิ่งครับเพราะว่า อันอยู่ข้างหน้าเฮานี่ครับเพิ่นบ่ได้สูบนะครับนะพี่น้องนะ เดี๋ยวรอลุ้นเลยผมว่าถ้าปลาเก่านี่อาจสิ ได้ลุ้นแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อมาลุ้นกันครับว่า ปลาสิเข้าหลายเข้าน้อยปานใดครับสิมีหยังเข้านะครับพี่น้องครับ